อยากให้โชว์นิดนึงว่าในตู้อะไรจะโชว์อะไรก่อนจะโชว์ร้าน
ได้ได้ ได้ จะโชว์ร้านก่อนดีกว่าไหม
เนาะ
เผื่อลูกค้ามาเนาะ
เออค่ะได้
ร้านก่อนร้าน
อื้อ
อ้าวร้านนี้เป็นจุดไอเดียเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวพี่ถามต่อแล้วจะจะบอกต่อเข้าไปในร้านดีกว่าเนาะ
อ่าโอ้ยวันนี้ได้หลายอย่างเลยเนี่ยเนี่ยกะมาเนี่ยแหละโอ้ยกะมายกฟักทองเนี่ยค่ะ
หลายอย่าง
<laughs> กินได้ทั้งอำเภออีกคนเราบอกกินได้ทั้งจังหวัดเลยอ่ะ โอ้ยดีจริง
สวัสดีค่ะ ร้าน Beau Thai Garden นะคะซินิคลาสเบลเยียม อ่า ร้านเราก็จะมีเป็นของชำค่ะ มีทุกอย่าง สินค้าก็จะมี product ไทยเอ่อประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะเน้นของไทยค่ะ ของไทยก็จะมีน้ำปูน้ำปลา ชูรสน้ำตาลทุกอย่างนะคะ ของต่างชาติพวกเอ่อจีน ฟิลิปปินส์ เวียดนามอย่างนี้ก็จะมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ Korea น่าน่าจะไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ น่าจะประมาณแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากแกก็จะเน้นของไทยเป็นส่วนมากนะคะ ข้าวก็จะมีข้าวของไทย ไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่มีประเทศอื่นเลย เพราะว่า มีความรู้สึกว่าที่เบลเยียมเนี่ยก็จะชอบกินของไทยมาก ฝรั่งเขาก็ชอบไทยของไทย ฟิลิปปินส์ก็ซื้อเยอะนะคะ ของไทย แต่ราคาของไทยจะราคาก็คือว่าเนาะ ของไทยเราของดี ค่ะ อันนี้ผักในสวนเรานะคะ ที่มันมีอยู่วันนี้ก็ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลา ผักก็จะไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ
โอ้ยสวย
จ้ะ
สวยเนี่ยค่ะ
นี่ <laughs> สะระแหน่ สะระแหน่ใช่
อันนี้
ผักบุ้งค่ะ ก็จะเป็นผักบุ้งนา
สวยสวย
ก็จะค่อยๆเล็มมา ค่ะ เล็มมาเราปลูกเอง จ้ะ อันนี้ อันนี้กำละสองนะคะ สองยูโรค่ะ สามกำห้ายูรวมได้นะคะ อันนี้ก็คือผักในสวน อ่ารวมได้ทุกอย่าง ก็จะมีคะน้า อันนี้ก็ปลูกเองค่ะ อันนี้ก็จะมีเหลืออยู่นะคะ ถ้าเป็น summer จะเยอะค่ะ summer จะเยอะ อืม สวยๆ อันนี้ อันนี้ผักปัง ผักปังก็ยังมี อันนี้เป็นผัก เอ่อ บัวบก แต่เป็นบัวบกของที่นี่นะคะ บัวบกของไทยเราก็มี แต่จะมีช่วง summer จ้ะ สินค้าก็จะมีขนมก๊อบแก๊บจ้ะ อันนี้ อ่า import จากเมืองไทยบ้านเรา ผ่านบริษัทนะคะ ของเราไม่ import เอง ของเราผ่านบริษัทก็จะมีกะทิ มี กาแฟ มาม่าเกาหลี ร้านเราก็จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่เราเราจะเน้น ให้มันมีครบกับทุกอย่าง จ้ะ
ก็มีของเยอะนะคะแต่ว่า
จ้ะ เยอะค่ะ
แล้วก็ให้บริษัทมาส่งเราไม่ต้องเหนื่อยไปรับไปขนเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ อันนี้จะเป็นขนมจีน เมื่อก่อนนี้ก็ ขนมจีนนะคะ อันนี้ก็จะมีต้นไผ่ แล้วก็ขนม อันนี้ขนมจีน ของซันลีก็ขนมจีน อันนี้ก็ขนมจีนนะคะ เผื่อท่านไหนไม่ทราบ จะจะมีเส้นใหญ่เส้นเล็กหน่อยนึง อันนี้ก็ขนมจีนจ้ะ ก็จะมี พวกนม พวกแกขนม กุ๊กกิ๊ก
เยอะเลยค่ะ
เยอะค่ะเยอะ ก็จะมีติ่มซำแล้วก็จะมีติ่มซำ ติ่มซำนี้จะผลิตอยู่ ฮอลแลนด์ ถ้าติ่มซำ
เปิดมากี่ปีแล้วนะคะร้าน
ร้านร้านร้านเราเปิดมาได้ ย่างเข้าปีที่สามค่ะ สองปีเต็มสองปีเต็มกับประมาณ สี่ห้าเดือน จ้ะย่างเข้าปีที่สาม
และเป็นไปด้วยดี
ค่ะ
เนาะลูกค้าก็มา
ให้ ค่ะก็ขอขอบคุณลูกค้า ทุกท่าน <laughs> ให้การสนับสนุนร้านเราดีมากค่ะยอมรับว่าดีมากนะคะ
วันนี้มีครบ
ให้การสนับ
เกือบทุกอย่างที่ร้านใหญ่ๆเลยนะคะ
ค่ะมีค่ะ แล้วก็จะมีพวกใบเตยกระชายแล้วก็จะแช่ฟรีซไว้เผื่อของสดหมด จ้ะพริก ของเราก็จะมี ขายของชำด้วยปลูกผักขายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ จ้ะก็จะมีใบเตยแห้งข่าตะไคร้พวกนี้เป็นของเอเชียนะคะ
ใบตองก็คงมีเนาะ
ใบตองก็มีค่ะพี่จ้ะมี
คนก็ซื้อไป ทำขนมขนม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตู้ผักสดนะคะ ตู้ผักสดก็จะมีอันนี้ปลาทูปลาทูปลาทูป้าน้อยเพิ่งมาส่ง ปลาทูนะคะ
โอ้สวยค่ะ
ปลาทูมีมีปลาทูมีปลาสลิดแดดเดียว ปลานิลแดดเออปลาช่อนแดดเดียวแล้วก็ปลาปลาทูเค็ม อันนี้จะเป็นเส้นหมี่เหลืองหมี่เขียวนะคะมาจากไทยค่ะ ปูนก็มีนะคะร้านเราก็มีปูนขาวปูนแดง บางคนเพิ่นถามหาก็ต้องได้เอามาอันนี้เห็ดเผาะนะคะเห็ดเผาะ พี่เคยกินไหม
เคย
<laughs> เห็ดเผาะค่ะอร่อยนะคะเห็ดเผาะ
แกงอะไรอ่ะ
จ้าแกงเห็ดเผาะข่าสดก็มีนะคะ มีทุกอย่าง
แกงเปิด
ค่ะผักเรานี่จะลงผักสดมาจากไทยพวกกะ กะเพราแมงลักโหระพาเนี่ยผักสดๆนี่จะมาทุกวันอังคารนะคะ จ้ะแล้วก็ของพวกแห้งพวกของชำอย่างเงี้ยจะมาทุกวันพฤหัสบดี
อ๋อมีน้อยหน่า
จ้ามีน้อยนา
โอ้
น้อยนา แล้วก็มีกุนเชียงนะคะกุนเชียงเจ๊หมวย กุนเชียงเจ๊หมวยไข่นกกระทามีมะละกอไทยนะคะมะละกอฮอลแลนด์ละหมดวันนี้ มะละกอขายดี มีมะละกอไทยค่ะ
อันนี้มาจากไทย
อันนี้มาจากไทยค่ะพี่มาจากไทยโดยตรง จ้ะของไทยไข่เค็ม อันนี้ เอ่อ ไอไอไอหอยดองนะคะหอยดอง แล้วก็ไตปลา น้ำจิ้มลูกชิ้นพวกนี้ก็จะมาจากไทยโดยตรงค่ะพี่
ไหนโชว์น้อยหน่าอีกทีสิคะ
น้อยนาน้อยนาใช่ไหม
น้อยหน่าหรือน้อยโหน่
น้อยนาค่ะน้อยนา
อ๋อลูกใหญ่ด้วย
น้อยนาลูกใหญ่มีลูกใหญ่ลูกเล็กนะคะ
ค่ะ ขายเป็นโลเหรอคะ
ขายเป็นโลค่ะพี่ จ้ะ ขายเป็นกิโลอันนี้สุกแล้วพร้อมทาน อันนี้ก็ กุ้งแห้ง อันนี้จะเป็นตู้ของหวาน จ้ะ ตู้ของหวานก็มีของหวานในช่องฟรีซจ้ะ
ขนมหมายถึง
ใช่ ขนม
ข้าวหลาม
ข้าวหลามก็มี
โอ้โห
เอ่อปาตังโก
โอ้โหนี่มีครบทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ค่ะ หน่อไม้ก็มี
อ่า ค่ะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราดูฟักทอง
จ้ะ ฟักทองฟักทองเราช่วงนี้ จัดรายการนะคะไม่ได้จัดรายการดอกลดราคามานานละโลละสองค่ะพี่ <laughs> มันเหลือลูกไม่งามแต่ว่ามันนะคะ โลละสอง ยูโร
เป็นฟักทองญี่ปุ่นด้วย
ฟักทองญี่ปุ่นค่ะมันค่ะฟักทองญี่ปุ่น
ปลูกเอง
ปลูกเองค่ะฟักทองนี่ปลูกเอง ลูกชายปลูกนะคะพวกนี้พวกนี้ทานได้อร่อยค่ะพวกนี้อร่อยทานได้ปลูกธรรมชาติค่ะปลูกครั้งเดียวแล้วไม่ได้ใส่อะไรอีกเลย ครั้งเดียวพี่ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ ทิ้งไว้เลย นี่ อันนี้ก็เป็นฟักทองไทยนะคะ อันนี้ฟักทองไทย ฟักทองไทยงาม
เยี่ยมเลยมีคนอยากได้เลยฟักทองไทย
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จ้ะมีฟักทองไทย สายพันธุ์ให้นั่นอันนี้ก็ฟักหอมนะคะอันนี้เป็นฟักหอม ฟักหอมบ้านเรา จ้ะ
อ้าว
ฟักหอม
เคยเอาไป
จ้ะ
แล้วก็ไปทำแกงจืดเนี่ยแหละ
จ้ะแกงจืดพี่ อันนี้ก็ฟักทองไทย ใกล้หมดแล้วค่ะอู้แต่ก่อนนี้เยอะ เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเท่านี้กับเดี๋ยวตรงข้างๆน้อยนึง คุณไว้เก็บของ เหลือหน่อย
มาเลยนี่มาก็ได้ครบทุกอย่างเลยนะเนี่ย
จ้ะ จ้ะมีน่าน่าจะครบทุกอย่างแล้วพี่เนาะ
จาก
น่าจะครบครบทุกอย่าง
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวไป ดูใน
ในสวน
โรงผักอะค่ะ
จ้ะปะลงผักก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้ว โอเค
และไปเห็นสักหน่อย
จ้ะ จ้ะ
แล้วตอนนี้พี่แชร์ไปไหนแล้วคะ
ไปไปตัดไม้ค่ะ ไปตัดไม้มาก่อฟืนไว้หน้าหนาว
ตัดที่ไหนอะคะ
ที่ป่าเขาค่ะเขาจะมีป่า เขาจะมีป่าส่วนตัวเขา